สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๊คซังปากเป็ดเป็ดตะเล็ด Life in Japan ค่ะ วันนี้นะคะอ๊คจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชิมโซบะร้านที่ราคาถูกนะคะ ขอ confirm นะคะว่าถูกมากๆนะคะ แต่ว่าคุณภาพเกินราคามากๆจริงๆค่ะ จะเป็นร้านอะไรไปดูกันเลย และร้านที่อ๊คจะมากินโซบะในวันนี้ก็คือร้านยูเดทาโร่ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่มีสาขาเยอะมากๆนะคะ เกือบทั่วทั้งประเทศค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอยากกินโซบะราคาถูกแต่คุณภาพดีอกแนะนำร้านนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันเลย บริเวณหน้าร้านนะคะจะมีป้ายตั้งเมนูพิเศษตามแต่ละช่วงฤดูกาลไว้ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเมนูหอยเชลล์ทอดนะคะ กับเมนูเนื้อกับถั่วงอกค่ะ แต่เนื่องจากโอกับพี่โยนะคะ ยังไม่เคยกินร้านนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยจะขอลองเมนูธรรมดาก่อนค่ะ ภายในร้านนะคะก็จะเป็นร้านที่ให้เรากดตู้นะคะ ซื้อคูปองนะคะ ฉะนั้นเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะกินอะไรนะคะ ใส่ท็อปปิ้งอะไรค่ะ ของโอ๊กวันนี้นะคะเลือกเป็นนะคะโซบะร้อนนะคะ กับกุ้งเทมปุระค่ะ ตอนเลือกนี่ก็ไม่ได้ดูหรอกนะคะว่ามีกุ้งกี่ตัวนะคะ แต่พอมาอ่านอีกทีนึงเขาให้กุ้งมาตั้งห้าตัวค่ะ ซึ่งแบบเยอะมากๆนะคะ และราคาเพียงแค่เจ็ดร้อยเยนเท่านั้นเองค่ะ ตอนที่กดคูปองนะคะ มีแอบสงสัยว่านะคะ เราจะแจ้งพนักงานอย่างไรนะคะ ว่าเราจะกินโซบะร้อนหรือโซบะเย็นค่ะ แต่จริงๆก็คือว่าที่เคาน์เตอร์นะคะ เขาจะมีคลิปให้หนีบค่ะ แต่ว่าครั้งนี้โอ๊คไม่ได้หนีบนะคะ ก็ใช้เป็นการบอกพนักงานนะคะ ว่าเราจะกินโซบะร้อนแทนค่ะ และในส่วนของพี่โยนะคะ พี่โยก็เลือกเป็นนะคะ โซบะร้อนธรรมดานะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยวากาเมะ แล้วก็ไข่ดิบค่ะ
はい。うん、
卵
そう。正解。
足りてないよ。あ、あ、あ、これと思った。
はい、オッケー。
พอเราเลือกซื้อนะคะ คูปองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำคูปองไปให้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีคลิปนะคะ ให้หนีบว่าเป็นโซบะร้อนหรือเย็นค่ะ แต่ว่าโอไม่ได้อ่านนะคะ ก็ยื่นให้เขาไปเลย แล้วเขาก็เลยถามมานะคะว่าจะกินโซบะร้อนหรือว่าโซบะเย็นค่ะ เคล็ดลับอย่างแรกนะคะที่ทำให้ร้านนี้มีโซบะที่อร่อยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเส้นของที่นี่เหนียวนุ่มเหมือนทำสดๆมากๆนะคะ นั่นก็คือเขาทำเส้นกันสดๆในร้านเลยค่ะ ซึ่งจะต่างจากร้านอื่นนะคะ ที่มีแฟรนไชส์เยอะๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เส้นนะคะที่แช่แข็งค่ะ อันนี้เขาแอบมองเราแรงนิดนึงนะคะ เพราะเราไปแอบถ่ายเขาค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับเมนูทอดทางร้านนะคะจะทอดสดๆค่ะ จะไม่มีการทอดทิ้งไว้ค่ะ ฉะนั้นเมื่อเราสั่งเมนูนะคะที่มีเมนูทอดนะคะ เราก็จะได้กินเทมปุระที่ทอดแบบสดๆเลยค่ะ หลังจากที่กินอิ่มแล้วนะคะ เดินออกมาข้างนอกก็เห็นวิวฟูจิซังแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะฟูจิซังดูสวยมากๆนะคะ เหมือนภาพวาดเลยค่ะ แถมด้านบนยอดเขาก็มีหิมะปกคลุมด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ